วิธีแก้กังวลและการควานหาฐานที่ 7 พอได้ศึกษาว่าฐานที่ 7 เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ก็เลยพยายามควานหาฐานที่ 7 ให้เจอ ก็มัวกังวลอยู่อย่างนี้ว่า ใจเราวางอยู่ตรงนี้ มันตรงฐานที่ 7 ไหม หรือมันไม่ตรง ก็พยายามบังคับให้มันอยู่ตรงนั้น ทีนี้ใจไม่ชอบบังคับแต่ชอบประคอง พอไปบังคับมันก็เกร็ง ตึงไปหมดเลย มันก็เครียด เราก็ต้องวางใจเฉยๆ อย่าไปกังวลกับฐานที่ 7 มากเกินไป หรือเราคิดอย่างนี้ก็ได้ว่า ฐานที่ 7 ขยายกว้างออกไปสุดขอบฟ้าแล้ว ตอนนี้เรานั่งอยู่กลางฐานที่ 7 แล้ว หลังจากนั้นก็นิ่งเฉยๆ คิดอย่างนี้จะช่วยแก้ความรู้สึกที่ควานหาฐานที่ 7